สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับคู่มวยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่มวยนะครับที่คาดการณ์ว่าจะดุเดือดเร้าใจนะครับซึ่งเป็นคู่ประกอบรายการนะครับ วันลุมพินีนะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับคู่เอกในวันนั้นก็จะเป็นสินสมุทรนะครับเป็นการชิงแชมป์นะครับส่วนกุหลาบดำและเมืองไทยนี่เรียกได้ว่าคู่นี้นะครับเป็นคู่เดือดนะครับอดีตคู่มวยดุเดือดของเวทีลุมพินีเลยนะครับทั้งคู่ก็กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งนะครับที่สนามมวยลุมพินีนะครับซึ่งในอดีตนะครับกุหลาบดำกับเมืองไทยเจอกันมาแล้ว3ครั้งนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละครั้งนะครับแล้วก็เสมออีก1ครั้งนะครับไฟต์นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นไฟต์แตกหักนะครับที่สำคัญนะครับชกในรูปแบบมวยไทยที่นวมเล็กนะครับ3ยกด้วยนะครับดูว่า3ยกนะครับเครื่องเมืองไทยนะครับจะร้อนหรือเปล่านะครับจะร้อนทันหรือเปล่ากุหลาบดำนี่ประเภท3ยกนี่ท้าทั่วโลกอยู่แล้วครับซึ่งไฟต์นี้นะครับเจ้าตัวก็บอกนะครับทางฝั่งกุหลาบดำนะครับก็บอกนะครับว่าไฟต์นี้จะสู้ให้สนุกนะครับและดุเดือดเร้าใจนะครับเป้าหมายก็คือโบนัสจากคุณชาตรีนะครับก็หลายๆศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็นักมวยหลายๆคนนะครับก็ได้โบนัสไปก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับก็เจ็บตัวหน่อยแต่ได้เงินมานี่ก็คุ้มนะครับสำหรับกุหลาบดำก็มีเป้าหมายเหมือนกันนะครับก็อยากจะ ได้โบนัสนะครับถ้าเขาชนะเมืองไทยไปได้นี่อนาคตเขาก็จะต่อยอดนี่ ไป อยากไปชิงแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพนะครับอยากไปชกรายการวันแชมเปี้ยนชิพรายการใหญ่นะครับก็รอดูนะครับว่าจะผ่านเมืองไทยได้หรือไม่นะครับไฟต์นี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสจ.เปียกอุทัยนะครับก็มีไทยสจ.เปียกอุทัยนะครับเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมและนักมวยในค่ายอีกหลายๆคนนะครับซึ่งคู่นี้นะครับเมืองไทยกับกุหลาบดำนี่ก่อนหน้านี้นี่กุหลาบดำก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยนะครับแต่ทั้งคู่นะครับก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมายนะครับ กุหลาบดำก็บอกแล้วนะครับบนเวทีนี่เต็มที่แน่นอนครับข้างล่างคือเพื่อนกันนะครับบนเวทีนี่ใส่กันไม่มียั้งแน่นอนครับคู่นี้ก็เรียกได้ว่าดีคนละอย่างนะครับเตะขาต่อยหมัดนี่ก็ต้องกุหลาบดำนะครับหมัดหนักหมัดแรงนี่ชกนวมเล็กนี่เรียกได้ว่านวม4 ออนซ์นี่ได้เปรียบแน่นอนครับสำหรับเมืองไทยนะครับก็มาหายใจ ได้ไฟต์2ไฟต์แล้วล่ะครับก็ทำฟอร์มนี่เรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วนะครับก็ไอผีดิบนะครับไฟต์นี้ก็เตรียมศอกนะครับมาสู้กับกุหลาบดำนะครับแล้วก็มีลูกเตะก้านคอนะครับก็รอดูนะครับว่ากุหลาบดำกับเมืองไทยนะครับใครจะน็อกใครนะครับสำหรับไฟต์นี้เมืองไทยก็เรียกได้ว่าซ้อมดีซ้อมหนักมากๆครับเจ้าตัวนี้ก็บอกนะครับนอกจากโบนัสในที่อยากได้แล้วนะครับเป้าหมายก็อยากจะมีเข็มขัดแชมป์นะครับวันแชมเปี้ยนชิพนะครับมาครองให้ได้นะครับแต่อันนี้นี่เราก็ต้องรอดูนะครับว่ากุหลาบดำนะครับจะ ให้เมืองไทยผ่านได้หรือไม่นะครับเพราะนักมวยเพื่อนร่วมค่ายนะครับอย่างตะวันฉายนะครับก็เป็นแชมป์โลกอยู่นะครับเมืองไทยก็อยากจะมีเข็มขัดแชมป์นะครับสัก ครั้งหนึ่งนะครับอยากได้แชมป์วันสักครั้งก่อนที่จะแขวนนวมนะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายของเมืองไทยนะครับแต่ ทั้งคู่นะครับก็บอกแล้วนะครับว่าบนเวทีสู้กันเต็มที่นะครับ ถึงจะเคยกินนอนซ้อมด้วยกันนะครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับ บนเวทีก็ใส่กันเต็มที่ ข้างล่างนี่ก็เรียกว่านับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เกมกีฬามีแพ้มีชนะนะครับ ที่สำคัญนะครับ ทั้งคู่ก็บอกนะครับ ไฟต์นี้มันแน่นอนครับ ดุเดือดนะครับ เรียกได้ว่าเอาให้ถูกใจแฟนมวยเลยนะครับ แต่โอกาส 50-50 นะครับ ทั้งคู่มีโอกาสร่วงได้ทั้งคู่นะครับ เมืองไทยนี่โดนหมัดกุหลาบดำเต็มๆ นี่ก็มีโอกาสหลับได้นะครับ สำหรับกุหลาบดำเจอศอกเมืองไทยก็มีโอกาสโดนน็อกได้เหมือนกันนะครับ แล้วแฟนมวยล่ะครับ รักใครชอบใครนะครับ ชอบกุหลาบดำนี่ก็เชียร์กุหลาบดำนะครับ ชอบเมืองไทยก็เชียร์เมืองไทยนะครับ ดูว่าใครจะน็อกใครนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬา เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับ หรือต้องการลุ้นมวยนะครับ แอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ มีระบบมาตรฐานนะครับ เดิมพันมวยนะครับ มวยพักยกนะครับ มีเรทราคาให้ดูนะครับ พร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับ สนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ